สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมาอ่านโคลงโลกนิตินะครับ7 วันเว้นดีดซ้อมดนตรี อักขระ5 วันหนีเนิ่นช้า 3 วันจากนารีเป็นอื่น วันหนึ่งเว้นล้างหน้าอับเศร้าสีหมอง <laughs> เป็นโคลงเกี่ยวกับนี่แหละครับที่เขาบอกว่า3 วันจากนารีเป็นอื่น อะไรที่เราไม่ได้ใช้ ไม่ได้ซ้อมนะดนตรีเขาบอกว่าอะไรนะ ดนตรีไม่ได้ซ้อม5 วันลืม เอา7 วัน 7 วันเว้นดีซ้อมดนตรี ลืม อักขระ5 วันหนีเนิ่นช้า ไม่เขียนหนังสือไม่ซ้อมไม่หัดฝึกเขียนหนังสือ5 วันก็เขียนช้าแล้วนะครับ <laughs> ผู้จากนารี3 วันเป็นอื่นลืมกันนะเดี๋ยวก็จะลืมกัน1 วันไม่ล้างหน้าอับเศร้าสีหมอง <laughs> นั่นแหละครับผมคิดว่าน่าจะแปลว่าประมาณนี้นะ มีอีกอันหนึ่งนะครับเป็น เกี่ยวกับ กฎหมายนะครับนี่เป็นเกี่ยวกับกฎหมายว่า กฎหมายถ้าไม่เรียน3 วันเลือน 3 เดือนลืม3 ปีต้องเรียนใหม่นี่นะครับ เกี่ยวกับว่าการ ทุกอย่างมันต้องฝึกซ้อมนะครับใช้งาน แล้วผมเนี่ย ไปเที่ยวมา10 วัน เขาบอกว่า7 วันลืมเนาะอันนี้ผมไปมาตั้ง10 วัน ก็คือจะมาพูดถึงกรณีว่านี่นะครับ ผมได้ พินมาใหม่ครับทุกคน นี่ให้ดู นี่ครับตัวนี้ สวยมากเลย นี่ครับไม้ขนุนพินโป่งไฟฟ้าไม้ขนุน นี่ผมไม่ได้ใส่หัวนะหัวก็มีนะ แต่ว่าผมไม่ได้ใส่หัวเป็นหัวลายกระหนกสีทอง นี่ครับ3 สาย ผมได้มาจาก Lazada Pro 11 11 2,800 บาท คือเห็นแล้วเกินห้ามใจมากเลยจากราคาประมาณ 3,600 เหลือ 2,800 ก็จะมาบอกเพื่อนๆว่า ผมลืมครับ <laughs> ผมลืมก่อนไปเที่ยวนี่ผมยังเล่นซ้อม แบบคล่องเริ่มคล่องแล้วนะครับแต่ตอนนี้คิดว่าต้องได้เริ่มใหม่ แต่ว่าตอนนี้ก็จะมารีวิวเสียงก่อนว่า ความที่ พินเสียงดีเนี่ยครับมันเป็นยังไงนะมันเสียงดีแล้วทำให้เราเสียงไม่เพี้ยนทำให้เราเล่นสนุกนะครับ เสียงดีมากเลยผมเพิ่งรู้ว่าถ้าเรามีเครื่องดนตรีที่มันเสียงไม่เพี้ยนนะครับ ทำให้เราเล่นสนุกกว่าเดิม ทำให้เล่นแล้วเรารู้สึกว่ามันเพราะนะครับ ผมลืม <laughs> นี่นะครับ พอเสียงดีแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย ขนาดเราเล่นมันจำไม่ค่อยได้นะมันยังผมว่ามันเพราะกว่าเดิมนะครับ เพื่อนๆว่ายังไง นี่นะพอเรามีของที่มันได้มาตรฐานของเขานะครับ ทำให้เราอยากเล่นมากขึ้นนะครับ เสียงมันดี 3 วันจากนารีเป็นอื่น 7 วันห่างซ้อมดนตรีเล่นลืมครับ ผมมาห่างตั้ง10 วันต้องมาเริ่มกันใหม่ทีนี้